โหเล็กถ้าซื้อมาตอนมัน มันโตแล้วก็แพงดิ ตัวละกี่หมื่นเนี่ย
อะไรเขาซื้อเราจะไม่ถามว่าเท่าไหร่
โอ้โหยุด ซื้อตอนโตแล้วนี่น่าจะ
เป็นไง
อ่ะแกดูไง
ยุ้ยเตา นั่นก็เช้า
อ๋อนี่เผาทั้งเปลือกครับ
อืม
เพิ่งเคยเห็นนะครับ
ไม่ใจเรากินแล้วนะ
นี่นะจ๊ะ
กินแล้วนะ
เจิญ ตามสบาย
อายุนะ
อายุอ่ะ
อากูกินเลยกูอะ
อุ้ยกูอะ
กินจนเบื่อแล้วขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องแกะอันนี้อร่อยนิ่มหวาน
อืม
เก้าอี้นั่งอ่อน
แล้วปกติอยู่
แต่อันนี้มันก็จะหวานกว่า นี่ไม่จะหักเลย เออเล็กไม่หักมันก็บอกว่าเมย์ไม่ต้องไปเดินนะเดี๋ยวล้ม
เท่าไหร่ละกูปีเนี้ยกูน้อยอะ
กูว่าเจ็ดสิบแล้วนะโย
รอจากเจ็ดแล้วเหรอ
ใช้ได้
เออเก่งเว้ย
ยกเว้นคน
นี่มาไถข้าวโพด ลงเก่ง นี่ช่วยทำอะไรเนี่ยคนเนี้ย
ไปนั่งคุยนั่งดู
ชิม
เป็นกำลังใจและกินข้าวโพด
เห็นไหม
โชว์ข้าวโพดเผาดิ
คนเขากินไปสองฟากแล้วเขา
กินไปเท่าไหร่
ดอก
โอ้กินเยอะกับอายุยังเนี่ย
สอง สองยุ้ยดอกเดียวไม่หมดเลยเนี่ย
แกะได้สิถ้ามันอ่อนแล้วมันแกะไม่ค่อยออก
สองฝักแล้วสบายข้าวไม่ต้องกินแล้วมั้ง
เล็กไปดูน้ำเลย
อืม ไปเปลี่ยน
อะไรไผ่หวานอะไรพวกนี้มันโตเริ่มโตแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเข้ามา
มันยาวแล้ว แต่มันออกมันออกแล้ว ที่ไหนบ้านอยู่
บ้านถ้ำ
นู่นนู่นแบบ
อ่าบ้านถ้ำแถววัดบ้านถ้ำ ไผ่หวานอะไรก็ไม่รู้พี่บอกว่านี่เขาเรียกอะไรกิมซุงหรือไผ่ตรงเขาบอกไผ่หวาน จะเป็นต้นแล้วมั้งเนี่ย
จะเป็นลำไม้ไผ่
หรือไผ่ แก่ยัง อ่อน
เป็นไม้ไผ่
ไม่มาหาดูเลย ต้องต้มน้ำทีหนึ่ง อยู่กับลูกสาวเลี้ยงจิ้งหรีดปลูกข้าวโพด
ตัดเองไหม
เลี้ยงวัวทุกอย่าง
หลายอย่าง
น้องสาว
อยู่บ้านกี่คน
ผัวเขาตายไปปีที่แล้วเขาอยู่กับลูกสาวคนเดียวคนอื่นไปทำงาน
ตอนนี้ก็ตายแล้ว
กู ผัวเขาตายไปแล้วปีที่แล้ว ผัวเขา ลูกพี่ชายเขามาซื้อข้าวต้มบ่อยๆซื้อข้าวต้ม อันนี้กูเขาก็มากับลูกเขาวันที่งานแต่ง
มาใช่ไหม
มา จำไม่ได้ไม่มีโอ้ยอันนี้ต้องเสียเอง ไม่แน่ใจ ใส่ถุงกล้วย ใหญ่ใหญ่กว่านี้ไหมอุ้ม
นะ
เอาถุงขยะใหญ่ไหมหรือว่า
ใช่ไหม
ยาว
อันนี้อ่อนกว่า
โทรมาหามาหาปูอีกคนนึงตอนอยู่อยู่บ้านม่าไง
เมื่อวานไปที่ตลาดมา
อ๋ออึ้ม โอ้โหกลับไปแน่นท้องเลย ไปสองบาท
ซื้อเขาหกสิบบาทเลย
หรอ
ซื้อข้าวต้มตรงนั้น
อ่ะไม่รู้ว่าอุ้มทำคืออ๋อหมายถึงหน่อไม้ต้ม
ทำไมต้มไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ย่านางเนื้อหนัง
ไอ้นี่ก็เป็นหน่อไม้ย่านาง ย่านางมีอุ้มเจอแต่หน่อย่านาง โอ้โหเมื่อวานเพิ่งจะกินไป พี่บอกโอ้เดี๋ยวเย็นจะให้อุ้มให้เย็นอะไรให้ตอนนี้เลยข้าวโพด